พอหลังจากนั้นมา5 ปีเนี่ยเพื่อนในแก๊งคนหนึ่งอ่ะเขาอยู่อุทัยธานีแล้วเขาจะแต่งงาน
อา อืม ครับ
เขาก็เลยให้พวกผมมาไปงานแต่ง
อืม
มีเพื่อนไปทั้งหมด9 คน
อืม
ไปถึงเราก็ไปที่บ้านงานก็ไปช่วยกันทำซุ้มจัดนู่นจัดนี่จนบ่ายจนเย็นพอเย็นมาเนี่ยก็ถามตี้ว่าเฮ้ยตี้มึงให้พวกกูนอนไหนวะ
อืม อืม
มันก็บอกว่าเฮ้ยกูจองรีสอร์ทมาให้แล้วรีสอร์ทญาติกันรีสอร์ทป้ากูเอง
อืม ครับ
ปลอดภัย
อา
ไม่มีอะไร
อา
นอนได้สบาย
ไม่มีประวัติ
ไม่มีประวัติ
ของป้ากูเอง
ของป้ากูเองก็พวกผมก็รวมตัวกันขับรถ ออกมาจากบ้านงานเพื่อที่จะมาพักที่รีสอร์ท
ครับ
เลี้ยวเข้ารีสอร์ทปั๊บสิ่งแรกที่เห็นเลยคือศาลใช้คำว่าศาลแบบตะโกนศาล
ใหญ่เลยเหรอ
คนขึ้นไปนั่งขัดสมาธิได้
โอ้โฮ ศาลไม้
ศาลไม้
อยู่หน้าทางเข้าเลยเหรอ
เข้าเลี้ยวเข้าไปก็10 เมตรเจอเลย
ก่อนจะถึงใดๆของ
ก่อนถึงใดๆเลย
อุ๊ย <laughs> เออ
ผมก็คิดในใจว่า ปลอดภัยแน่เหรอวะ
เออ
พอจอดรถเสร็จปั๊บมีป้าคนหนึ่งเดินมาหาน่าจะเป็นป้าตี้แหละไปบอกว่าเพื่อนตี้ใช่ไหมลูก
อืม
ผมบอกใช่ครับ นี่ตี้จองบ้านหลังนี้มาให้นี่
อืม
บ้าน2 ชั้นนอนได้เต็มที่เลย
ครับ
มีอะไรบอกป้าได้เลยนะลูกผมก็อ๋อโอเคมองดูบ้านบ้านเนี่ยมันเป็นลักษณะเป็นบ้าน2 ชั้น
อืม
ข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นไม้
ครับ
วันนั้นนะก็ กำลังเก็บของเก็บอะไรกันประมาณสัก6 โมงกว่าๆได้แล้วตี้ก็ขับรถตามมาเจ้าบ่าว
อืม อืม
ก็เอาเครื่องดื่มเอากับข้าวเอาอะไรมาให้พวกผม ก็มานั่งคุยกันพักหนึ่งตี้ก็กลับไป พอตี้กลับไปผมก็ นั่งดื่มนั่งสังสรรค์กันตรงที่ไอ้ชั้น2นั่นแหละ
อืม
มันจะมีต้นกล้วยอยู่ต้นหนึ่งพี่แจ็ค วันนั้นลมนิ่งมาก ต้นกล้วยเป็นร้อยต้นใบตองก็เป็นโอ้โหเป็นพันใบแต่มีอยู่ต้นเดียวใบเดียวที่ขยับอยู่อย่างเงี้ย
อาๆ อา เฮ้ยโอ้โฮนึกออกเออมันจะมีใบหนึ่ง
ตลอดเวลา
เออๆไม่ลมก็ไม่มีเออ
ไม่มีพวกผมนั่งกันก็มองกัน เฮ้ยสะกิดขากันเฮ้ยใช่ปะวะ
อา อืม
ตอนนั้นประมาณทุ่มกว่าแล้วจ๋าก็ พาลูกลงมาอาบน้ำ
อืม
พาอุลต้าอองลีลงมาอาบน้ำ จ๋าก็หายลงไปพักหนึ่งระหว่างที่ผมนั่งวิจารณ์ไอ้ใบตองที่ขยับอยู่เนี่ย
ครับ
อยู่ๆจ๋ามันร้องกรีดขึ้นมาพี่แจ็ควิ่งแบบดังลั่นเลย
เออ เออ
ผมก็ตกใจก็วิ่งกูกันลงไปข้างล่างก็เปิดประตูเข้าไปจ๋ากระเตงลูกสองข้างเลยอุ้มกระเตงกระเตงวิ่งออกมาสวนออกมา ผมถามว่าอ้าวจ๋าเป็นไร จ๋าบอกว่า หนูว่า พาลูกลงมาอาบน้ำใช่ไหม
เออ
อาบน้ำให้อุลต้ากับอองลีเสร็จปั๊บก็พาเข้ามาแต่งตัว
เออ ครับ
ระหว่างที่แต่งตัวทาแป้งให้อองลีอยู่เนี่ยอองลีประมาณ3 ขวบระหว่างนั้นพี่แจ็คระหว่างที่กำลังจะก้มหน้าเอากางเกงใส่ให้อองลี
อืม
อองลีสะกิด แม่จ๋าแม่จ๋าใครอ่ะชี้ไปหน้าประตู
อุ๊ยเออ